สำหรับท่านใดที่ฟาร์มแล้วรู้สึกว่าไม่ได้เร็วขึ้น ผมขอแนะนำร้าน Choco Store ร้านรับบริการฟาร์ม Blox Fruit King Peach เท่านั้นยังไม่พอยังรับกดผลปีศาจและกด game pass อีกด้วย และยังมีอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นรับเติม Robux ระบบ ID บวก pass และรับบริการเติมเพชรใน All Star นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีครับผมก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็อยู่กับผม Red DeMon เหมือนเดิมนั่นเอง ก็ต้องขออภัยด้วยกับประมาณ 3-4 วันที่ไม่ได้ลงคลิปเลย เพราะว่าผมเนี่ยสอบ GAT PAT นั่นเองนะครับผมก็ส่วนตัวเนี่ยผมก็สอบ GAT PAT เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็เหลือแค่โอเน็ตอย่างเดียวที่ยังไม่ได้สอบนั่นเอง มานะครับผมก็ผมได้ยินมาว่าตอนนี้เนี่ย Blox Fruit มีการอัปเดตนะครับผมเป็นอัปเดตที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ผม <laughs> น่าจะ14น่าจะประมาณนั้น คือส่วนตัวเนี่ยผมไม่ใช่แบบ คนที่มา cast เกมนี้นะผมเป็นหลักเนาะผมจริงๆผมจะอยู่กับพวกวันพีชแนวอื่น ผมไม่ได้มาเล่น Blox Fruit นั่นเองซึ่งวันนี้เนี่ยก็ได้มาลองเล่น Blox Fruit นะครับผมแต่ว่าจริงๆผมฟาร์มนานนั่นแหละ โอเคก็มาท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้เนี่ยไหนๆมันก็อัปเดตแล้วท่านผู้ชมเราก็จะมาดูตรงทางด้านของอัปเดตแต่หลายๆคนเนี่ยน่าจะไปดูช่องอื่นกันเยอะแยะแล้ว ส่วนตัวเนี่ยผมก็แค่จะมาแบบอัดคลิปให้ดูนู่นดูนี่เกี่ยวกับ Blox Fruit เพราะผมไม่เคยมาทำนั่นเองนะก็ต้องขออภัยด้วยสำหรับคนไหนที่แบบดูช่องผมแต่ไม่เคยเห็นผมมาทำเกมนี้เลยนั่นเอง
Okay.
ก็ก่อนอื่นเลย สำหรับตรงนี้ก็เป็นน่าจะเป็นเกาะใหม่นะท่านผู้ชม มันก็คือเกาะใหม่แหละเกาะแม่งโคตรเหมือนเกาะแอตตาเลย แต่ว่าหลายๆคนเนี่ยพูดว่าเป็นเกาะไคโดนะแต่ส่วนตัวผมว่าเหมือนเกาะในแอตตาในเรื่อง Black Clover อ่ะ ไม่รู้ใครรู้จักกันหรือเปล่านะผมใครเคยดู Black Clover ก็น่าจะรู้นะผม ส่วนตัวเนี่ยผมใช้ผลแสงที่มี skill V2 อยู่บางท่านะผม ก็ส่วนตัวเนี่ย ผมยังได้ไม่ครบทุก skill เนาะเพราะ fragment ผมมีน้อยนะผม จ้ะจ้ะผมไม่เล่นสายดาบนะผมนี่ก็เลยแบบมีแค่ผลปีศาจนะ ก็เดี๋ยวผมจำได้ว่าตอนนี้เนี่ยเห็นว่ามันมี ผลสายฟ้า V2 นะครับผมกะว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะเติมนะครับผมจะเติมซื้อผลสายฟ้าแบบถาวรนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปกดผลในร้านนะครับผมจะเติมผลสายฟ้าถาวรเองแล้วก็เดี๋ยวจะไปหาเวลาฟาร์มนะครับผมแล้วค่อยเอาเวลาเนี่ยมาอัดคลิปให้ท่านผู้ชมดูอีกทีหนึ่ง ชะชะนี่เฟี้ยว <laughs> มาท่านผู้ชมผมก็ตอนนี้ผลแสงผมก็มีท่าแบบเรียกว่าอะไร V2 อยู่ไม่กี่ท่านะครับผมเพราะว่า ผมเพิ่งมาฟาร์มเมื่อวานเองก็ได้แค่ท่าบินกับไอ้ท่ายิงธนูนะ มาส่วนเผ่าที่ผมใช้ก็จะเป็นเผ่ากูนั่นเองนะผมนี่เอ้ยกดผิดนี่เผ่ากูนั่นเองนะก็ cooldown จะเร็วขึ้นนั่นเองนะ ไม่รู้ดิผมว่าผมชอบเผ่านี้ตรงที่มัน cooldown เร็วนะผมประมาณนั้นเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะผมคือผมจะบอกเลยว่าเกมนี้นะก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเกมที่สนุกนะครับผมนี่ดูดิ ขนาดไอ้ท่ามนุษย์เงือกผมยังเป็นเรียกว่าอะไร V มันเรียกว่า V1 ใช่ปะก็เป็นร่างแรกอยู่เลยยังไม่เป็น V2 เลยนั่นเองนะพื้นฐานอะ basic อะโอ้โอ้ตีโคตรเจ็บเจาะเจาะโอ้โหตีโคตรเจ็บอะ นี่แค่บอดแล้วเนี่ยตีอย่างเจ็บอะ เฮ้ยท่านผู้ชมเฮ้ยเมื่อ กี้อะไรอะยืนบนฟ้าได้ด้วย ยิงธนูเออจู้ โคตรเฟี้ยวแต่ผมชอบเกมนี้อย่างหนึ่งคือ skill มันสวยนะครับผม skill มันสวยนะเกมนี้นี่ก็จะเป็นข้อดีอย่างของเกมนี้เลยคือ skill มันสวยนั่นเอง ปั๊บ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  นี่ไง ตีเลยละกัน ก็เดี๋ยวค่อยไปฟาร์มใหม่นะครับผมคือตอนนี้น่าจะเวลตันอยู่ที่ 1,500 กว่าๆนะผมไม่รู้ว่าเวลตันที่เท่าไหร่เนาะตอนนี้ก็น่าจะ 1,500 กว่าๆแล้วเปิดหาที่สังเกตก่อน เจาะชุบชุบชุบเป็นไงเป็นไง เจาะเจาะเป็นไงโคตรเฟี้ยวโคตรจะเฟี้ยวส่วนเกมนี้นี่ก็ไม่ใช่เกม main ของผมนั่นเองนะถ้าเกิดว่าหลายๆคนเนี่ยอยากให้ผมมาอัดคลิปเกมนี้ แบบบ่อยๆเนี่ยก็ฝากคอมเมนต์ด้วยละกันนะเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยผมไม่รู้จะทำอะไรเกี่ยวกับเกมนี้ดีก็คนทำไปเยอะเนาะก็เลยไม่รู้จะทำอะไรเกี่ยวกับเกมนี้ดีแต่ถ้าเกิดว่าคนเนี่ยอยากให้มาอัดคลิปเกมนี้นะเดี๋ยวก็จะมาอัดให้ดูนั่นเองนะครับผม มาชอ แป๊บนึงนะเตะเตะให้กระเด็นไปก่อนไป แต่ผมชอบนะผลแสง อีกอย่างคือผมมีผลแสงถาวรด้วยแหละเพราะผมไปกดเอาเนาะ <laughs> โอเคท่านผู้ชมไหนๆก็เราก็จะต้อนรับในการที่มันอัปเดตอะคือมันมีผลสายฟ้าแบบร่าง V2 มาหรือว่าผลสายฟ้าตื่นนั่นเองนะก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวเราจะกดผลปีศาจแบบถาวรเอามาใช้เลยดีกว่านะครับผมแล้วค่อยไปฟาร์มทีหลังนั่นเองนะโอเคงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปในหน้าเว็บที่ผมจะไปกดผลปีศาจแบบถาวรนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะวาร์ปไปที่หน้าเว็บเลยดีกว่าโอเคนะครับผมตอนนี้เนี่ยผมก็อยู่ในหน้าเว็บของ chocostore.net นั่นเองนะครับผม ก็สำหรับเว็บนี้จะเป็นเว็บรับกดผลปีศาจนะครับผมเปิดถึงประมาณสัก4 ทุ่มนะผมจำไม่ผิดนะก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยนะอย่าลืมลงทะเบียนนะครับผมกดติ๊กถูกยอมรับตรงนี้แล้วก็ยอมรับการสมัครแล้วก็สมัครไปนะครับผมแต่ผมเนี่ยสมัครเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วก็เลยมาใส่รหัสตรงนี้ได้เลยนั่นเองปึ๊บ โอเคประมาณนี้ต่อไปอันนี้ก็จะเป็นรหัสของผมนะครับผม โอเคสามารถ ที่จะเติมเรียกว่าอะไรเติมพวกแบบ มันเรียกว่าอะไรเติม point ใช่เป็นการเหมือนกับเติม point มาใช้เติมเนาะก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูกันก่อนเลยดีกว่าสำหรับผลที่ผมจะกดเนี่ยจะกดเป็นผลสายฟ้าในผลสายฟ้าราคาเท่าไหร่เอ่ยผลสายฟ้าราคา165 บาทนั่นเองโอ้โหมาเดี๋ยวเรามาเติมดีกว่า ก็ถ้าเกิดว่าเติมเราจะต้องเติมเท่าไหร่อ่ะเพราะว่ามัน165เนาะ ก็เดี๋ยวผมขอเข้าไปทางด้านของ เรียกว่าอะไรอ่ะตรงด้านของเติมเงินก่อนละกัน อ่ะ ไหนท่านผู้ชมเรามาเข้าตรงเงินกันนะ เริ่มต้น1 บาทอ๋อโอเคก็จะเอาเป็นทางด้านของ ไอ้ True Wallet ละกันนะครับผมอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับผมวิธีการเติมเนี่ยก็จะใส่เบอร์ใส่อะไรไปนะครับผม มาก่อนอื่นเลยแต่ว่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ระบบเนี่ยยังไม่พร้อมใช้งานเองนะครับผมแบบเติมด้วยการใช้ไอ้อันเนี้ยด้วยการใช้ True Wallet นะครับผมน่าจะยังไม่พร้อม เติมด้วยของขวัญเหรอท่านผู้ชมโอเคนะครับผมมาเดี๋ยวเราเนี่ยจะทำการเติมนะผมก็ของอยู่ที่265 บาทนะไอ้เจ้าผลสายฟ้านั่นน่ะก็ก่อนอื่นเลยนะผมให้เราเลือกไปที่ซองนะครับผมของขวัญกรอกจำนวนเงินแบ่งเงินเป็นจำนวนเท่ากันนะครับผมโอเคยอดคนรับเนี่ยเขียนแค่1คนเท่านั้นนะครับผมประมาณนั้นแล้วก็สร้างขึ้นมานะผมสร้างไอ้มันเรียกว่าอะไรบัตรไอ้ตุกจีนนะครับผมแล้วก็ copy link มานะพอท่านผู้ชมเนี่ย copy link เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้ทำการเอาลิงก์เนี่ยมาใส่นะครับผมโอเคมาท่านผู้ชมเดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาลิงก์มาใส่นะครับผมเดี๋ยวผมขอตัดคลิปตอนที่ผมใส่ตรงลิงก์เลยแล้วกันโอเคท่านผู้ชมมาเรามาใส่ลิงก์แล้วเรากดเติมเงินกันดีกว่าโอเคท่านผู้ชมผมก็ได้ใส่ลิงก์เรียบร้อยแล้วก็ได้มา265 point นั่นเองมาเรามากดผลปีศาจกันเลยดีกว่าสำหรับผลปีศาจเนี่ยเราจะกดเป็นผลสายฟ้านะครับผมนี่ไง265โอเคเรียบร้อย โอเค เราก็ต้องเอารหัส2ชั้นออกนะครับผมถ้าเกิดว่าเราจะเติมนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะทำการสั่งซื้อเลยนะครับผมโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมได้ผลสายฟ้าแบบถาวรเลยแล้วกันพอท่านผู้ชมเนี่ยทำการกดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วอันนี้ก็คือผมกำลังรอดำเนินการนะผมเขาก็เนี่ยกำลังเข้ารหัสผมไปเพื่อเอาอีกรหัสหนึ่งของเขาเนี่ยมากดผลให้ผมนั่นเองนะครับผมก็ทำการรอไปรอที่สถานะให้มันเสร็จเนาะเดี๋ยวเราจะเข้าไปรับผลสายฟ้าถาวรของเรานะครับผมโอเคเราก็ต้องรอเนาะตอนนี้เนี่ยรหัสผมก็ได้ทำการสถานะเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปเช็คของกันก็ขอบอกไว้ก่อนเลยว่าตอนแรกเนี่ยที่ผมโดนคืนเงินเนี่ยเป็นเพราะว่าผมลืมปิด step 2เนี่ยลืมปิดไว้เลยโอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าเกมไปดูดีกว่าว่าผลสายฟ้าเนี่ยเข้าตัวเราหรือยังนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเข้าเกมกันเลยโอเคตอนนี้ผมได้เข้าเป็นทางหน้าของรหัสผมเรียบร้อยแล้วมาเดี๋ยวเราจะไปเช็คกันเลยว่าได้หรือยังนะผลสายฟ้าเนี่ยไหน อันนี้ผมก็มาอยู่เกาะแรกนะเพราะว่าทางร้านเนี่ยเข้ารหัสผมแล้วก็มาที่โลกเก่าเนาะ ปึ๊บ ปึ๊บเรียบร้อย ผลสายฟ้าถาวรว่ะไม่เคยเล่นสายฟ้ามาก่อนเลยรหัสนี้ ไม่ <laughs> เคยเล่นสายฟ้ามาก่อนเลย เดี๋ยวว่างๆเนี่ยเดี๋ยวจะไปฟาร์มให้เรียกว่าอะไรให้ไปฟาร์มแล้วก็ปลดล็อกเป็น skill ผลตื่นนั่นเองนะโอเคนะผมก็อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยล่ะสำหรับ chocostore.net นั่นเองเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่าง description เลยก็ใช้ค่อนข้างง่ายนะครับผมโอ้ได้ถือว่าค่อนข้างเร็วอยู่นะไม่ช้านะครับผมได้ถือว่าค่อนข้างเร็วอยู่โอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าเกิดว่าอยากให้มาอัด Blox Fruits อีกเนี่ยคอมเมนต์มาได้โอเคสำหรับคลิปนี้ซิลเกตไปแล้วครับผมไปละบ๊ายบาย